ติดตามข่าวนี้กันหน่อยนะครับ อย่าง 3 นักเทนนิสชื่อดังครับ ก็ได้ประทับใจหลังจากที่ชมศิลปะวัฒนธรรมที่เมืองหัวหินครับ ความเคลื่อนไหวของนักเทนนิสระดับโลกครับที่เดินทางมาร่วมแข่งขันในการแข่งขันเทนนิสหญิง WTA International Series Tournament WTA 250 ในรายการ Thailand Open 2023 Presented by EA ที่ True Arena หัวหิน Sport Club อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ล่าสุดกลุ่มบริษัทพราวและ True Arena หัวหิน Sport Club ในฐานะผู้จัดการแข่งขันก็ได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมพิเศษเพื่อผลักดันให้เมืองหัวหิน เป็นเมืองแห่งศิลปะวัฒนธรรมและเมืองแห่งสุขภาพให้ชาวต่างชาติได้รู้จักมากขึ้น โอกาสนี้ครับนายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภนายกกิตติมศักดิ์สมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทย ให้การต้อนรับและก็ร่วมทำกิจกรรมกับ 3 นักเทนนิสที่ห้างสรรพสินค้าบลูพอร์ตหัวหิน ทั้งไดอาน่ายาสเตรมกาจากยูเครน วัย 22 ปีดีกรีแชมป์ไทยแลนด์โอเพ่นปี 2019 มือ 101 ของโลก และเคยเป็นมือ 21 ของโลกมาแล้ว มีแอนนา แคโรลีนา ชมิดโลวาจากสโลวาเกีย วัย 28 ปี มือ 105 ของโลก อดีตมือ 26 ของโลก เคที่โบเตอร์จากสหราชอาณาจักรวัย 26 ปี มือ 120 ของโลก นักเทนนิสทั้ง 3 คนครับได้เข้าชมนางรำชุดไทยที่สวยงาม แล้วก็มีเสียงเพลงจากกลองยาวคณะรักศิลป์ไทยหัวหิน รอต้อนรับอยู่หน้าห้าง จากนั้นก็เดินทางไปที่เดอะแกลเลอรี่หัวหิน เพื่อชมรถคลาสสิกที่หาชมได้ยาก แล้วก็ยังชมภาพศิลปะจากศิลปินระดับโลก แล้วก็ศิลปินท้องถิ่นจากหัวหิน และยังเรียนการทำ eco print ครับผ้าย้อมสีใบไม้ที่ถ่ายทอดสีสันจากธรรมชาติสู่ความงามบนกระเป๋าผ้า แล้วก็ชมรองเท้าที่ผ่านการ paint โดยศิลปิน แล้วก็ทางแอนนา แคโรลีนา ชมิดโลวายังได้รับรองเท้า paint เป็นที่ระลึกด้วยครับ